มานี่มา หาแม่มา
ว้าวบอกมือหน่อยเราจะไปทะเลนะครับ
เราจะไปทะเลเลย
วันนี้เราจะไปทะเลดูจากชุดนี่ก่อนสงกรานต์นั้นเนี่ย
อ้าวคุณยาย
ไปกันเลย
ใช้ทางออกถนนหมายเลข 331 เข้าสู่อำเภอสัตหีบ
เคยเห็นทะเลหรือเปล่าครับ ฮะ เคยเหรอเคยอะไรล่ะนี่มาครั้งแรกเลยนะครับโอ้ตอนนี้เราพาน้องอิดมาเที่ยวทะเลที่แสมสารนะครับ จังหวัดอะไรไม่รู้ <laughs> จังหวัดระยองอ่ะ ระยองหรือสัตหีบ เดี๋ยวกำลังอันนี้เรากำลังไปซื้อของนะครับอาหารทะเล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ ที่ตลาดแสมสาร
อ๋อเรากำลังเลือกซื้อของสดนะครับ
วันนี้พี่เจจะมาซื้ออะไรบ้างคะ ที่ลูกสั่งมาก็มี
นี่เลย
กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็ อะไรวะ ปูอยากกินงูทะเลอ่ะ
ทุก งูทะเลถ้าเจอไม่กินจะตบให้นะเอิญนะ
โลนึงมี15
น้องอิดเห็นทะเลหรือยัง
ต้องปีนไป
สวยไหมทะเลกว้างไหมครับ กว้างไหมลูก
กว้างมาก
นี่นะน้องอิดกำลังมองไปที่ทะเลนะครับ เดี๋ยวกำลังจะแพนไปนะว่าน้องอิดเห็นอะไรนี่ โอ้โห ทะเลสุดลูกหูลูกตานะครับออกจะสกปรกหน่อยนะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบตลาดนะครับ อะไรครับน้องอิดอะไรครับ สวยไหมทะเล bye bye ทะเลยัง สวัสดีครับทะเลยัง สวัสดีครับยัง
โอ้สบายมากเลยครับสุขโอ้โหอากาศดีมากเลยครับ
มัวแล้วมัวแล้วต้องบอก
อากาศร้อนนะ
โหวันนี้เราพามาเที่ยวแสมสารครับนี่
มาพี่เอิร์ธมาใหม่เร็ว
แสมสารสำหรับเราเนี่ยธรรมดาแล้วแต่สำหรับเอิร์ธนี่คือครั้งแรกในชีวิตครับ
ไม่เอา
คือดูคนดูเด็กบ้านนอกเรียกว่าเด็กบ้านนอกนะครับ
มาแล้วไปเถอะไปเล่นน้ำหาดน้ำใสกัน
เด็กบรรพตพิสัยมาเที่ยว ทะเลครั้งแรกในชีวิต แต่วันนี้เขาโดนอัปหิโดยการใส่เสื้อให้ใส่เสื้อที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ให้มันรู้ว่าเขาไม่ควรจะอยู่ในวงของเรา นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป
เขาเรียกว่าแปลกที่สุดมักจะเท่ที่สุดไป
เขาเรียกว่าอะไรหาดน้ำใสดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาดน้ำใสดีกว่าไป นี่เจอเปิดแบบยูทูบเบอร์ไป
นี่มาลูกมา
ตอนนี้เราก็ซื้ออะไรครับซื้ออาหารสดเสร็จแล้วนะครับ
ซื้ออาหารสดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรากำลังจะไปที่หาดน้ำใสกันใช่ไหม
ใช่เราซื้อกุ้ง
อีกประมาณ11 กิโลเมตรครับ
ซื้อ
ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก
ปลาหมึกซื้อหอย
ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าแต่คือหมดอันนี้ก็คือหมดอะต้องบังคับอิ่มอะ
แต่เราไม่ได้ซื้อปู เราซื้อหอย
ปูมันกินยาก
หวาน
อ๋อหอยหวาน
หอย แมงภู่ให้หอยแมงภู่เนี่ยเขานึ่งมาเลยหอยหวานเดี๋ยวเราไปปิ้ง
อ๋อ ใช่ใช่
ปลาหมึก 2 โลใช่ไหม
ไป แต่เรากำลังจะไปเล่นน้ำที่เขาว่ามันสวยที่สุดในย่านนี้เลยนะ
เดี๋ยวผมจะโชว์หลอดเนี่ย
เรากำลังจะขับเข้าไปผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับหาดน้ำใสเคยมาแต่หาดนางรำเนาะ เดี๋ยวเราต้องเสียค่าเข้าด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ
เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยละลายน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่
หาดน้ำใสค่ะ
หาดน้ำใสครับน้องอิดเห็นทะเลครั้งแรกเป็นไง
น้องอินมาเที่ยวหาดน้ำใสครั้งแรกเลยเนาะเล่นทรายเต็มหน้าเลยลูก
เป็นไง เป็นไงครับน้องอิดเป็นไงทะเลเป็นไงน้ำใหญ่ไหม
ไง
น้ำเยอะไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหมครับเราจะไปยังเราจะไปทะเลยัง
จะไปเล่นน้ำในทะเลแล้วอ๋อไปเดี๋ยวแม่เฝ้าของให้นะลูก
ไปยังเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ไป
อ่ะ เร็วมาชวนนีโอไปเร็ว ชวนนีโอไปเร็ว ไปเร็ว มาหาลุงโอแล้วเนี่ย มาหานีโอ น้องอิดชี้นี่ทะเลอยู่ไหนลูกเร็ว ทะเลอยู่ไหนชี้ดิ อยู่ไหนครับ
ลงมาแล้วนะฮะ
ทะเล และ อะไรเนี่ย เอาตังอะไรมาเช่าเนี่ยไม่เห็นมีใครเขาเช่าเลยห่วงยางอ่ะตั้ง 50
อ๋อพอดี ประกันชีวิตตัวเองไว้ นางบอกว่าจะว่ายข้ามทะเลเลยไง
ไหนเราจะรอดูเอาดิ
ยากเหลือเกิน
อันนี้อ่ะ
พูดเล่น ขอร้อง
แล้วดูดิโอ้โหเช่าอยู่คนเดียวนี่คืออันนี้ก็คือแบบว่าบ้านนอกของจริงนะเนี่ย ก็คือคนอื่นเขามากันบ่อยแล้วไงไม่เช่า
แม่โบกมือหน่อย
มีห่วงยางด้วยนะ มีห่วงยางด้วยนะ
<laughs> เที่ยวยุคโควิด
ฮะ มีห่วงยางด้วยนะ
ติดจังเงยหน้าหน่อย เฮ้ยน่ารักน่ารัก เฮ้ยเหมือนนายเอกมิวสิกเลยเร็ว เหมือนเสากิโลอ่ะเหมือนเสากิโลเอิร์ธอ่ะ
น้องกล้องครับอิดน้องอิดดูดิ มองมาทางพ่อเร็ว นะระวังนะ ตามมาเลยตามมา ตามมา
ระวังเพื่อนนะ
พ่อระวังเปื้อนเร็วตามพ่อมาเร็วเร็วนี่เจอน้ำแล้ว เจอน้ำแล้วครับเจอทะเลของแท้แล้วนี่ดูไหน โอ้โห เห็นนะ โอ้ชอบไหมล่ะน้องอิดชอบไหมครับ ชอบไหมชอบทะเลไหม ทะเลน้ำเพียบเลยนะครับดูดิ นะน้ำเพียบเลย โอเคไหมวิ่งลงทะเลเร็ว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  เร็ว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  โอ้เย้ โอ้ น้องอิด เร็วดินี่ น้ำทะเลเห็นไหม ไปไหนอะ เร็วดิน้องอิดเจอน้ำทะเลแล้วเนี่ย เฮ้ยทะเลเนี่ย เร็วเร็วดิไปไหน ไปไหน น้ำเค็มนะไม่เอาเข้าปากนะ โอ้ โห เค็มเห็นไหม เค็มไหม เช็ดป่ะเช็ด เอาหน้าเช็ดเสื้อเอาหน้าเช็ดเสื้อพ่อก่อนเร็ว
ที่หาดน้ำใส
หาด น้ำใสถือว่าใสจริงใสจริงอันนี้ก็ดีนะครับ
ให้กางให้ลูกด้วยกางร่มให้ลูกอีกมา
อากลางร่มให้ดูอากลางเดี๋ยวก่อน
น้องเอ็ดมานี่มา
เร็ว
น้องอี
เรา ก็กำลังใช้ชีวิตอยู่บนหาดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้มาเนาะก็ถือว่าดีนะ เต็ม10ให้ไป9แล้วกัน ตัดคะแนนคือไม่ค่อยมีคนใส่บิกินี่เท่าไหร่ <laughs> นะครับตัดคะแนนตรงนี้นะ ให้คะแนนความใสของน้ำครับ ลองดูดิ
หกแล้วกันครับ
ใสเหมือนสระแล้วเนี่ยกรอกน้ำทะเลใช่ไหม อ่ะกรอกน้ำเลย กรอกเลยเร็ว ได้ยัง ได้ยัง นี่บ่อน้องอิดเหรอ ไม่โอ้โหน้องอิดมีบ่อของตัวเองแล้วนะครับเนี่ย บ่อส่วนตัวไหม น้องอิด บ่อส่วนตัวไหมครับ 4 โมงแล้วใช่ไหมโอ้นี่กำลังลมกำลังเย็นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับอ๋อน้องอิดแบบเหมือนเหนื่อยใช่ไหมไปขุดบ่ออะไรตรงทรายอ่ะ ขุดบ่อไว้เยอะเลยน้ำเค็มไหมทะเลอ่ะ สัมภาษณ์หน่อยน้ำเค็มไหม เค็มปีเลยไหม ปีเลยไหม ปีเค็มปีเลยอ่ะ ทำไมเค็มอ่ะ ทำไมเค็ม ไม่ไหวแล้วอ่ะหมดแบตหมดเหรอ เดี๋ยวตอนเย็นนะตอนเย็นเราจะไปปิ้งย่างกันที่ รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทหรูริมทะเลใช่ปะ ไม่เคยไปเหมือนกันหรูหรือเปล่า bye bye ไหม bye bye อะง่วงแล้ว นะครับตอนนี้น้องอิดเขาง่วงแล้วนะ ชิวชิว ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับนี่ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วใช่ไหมครับลูก นะครับตอนนี้น้องอิดกำลังจะมาชมพระอาทิตย์ตกไหนพระอาทิตย์ตกตรงไหนโอ้ แดดนู่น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 พระอาทิตย์ตกอยู่ไหน ตรงนู้นนู่นเห็นไหมครับโอ้ มันจะย้อนแสงหน่อยนะแต่แบบว่า บรรยากาศดีจริงๆนะแล้ว บรรยากาศดีเนาะ
ตกไปในน้ำมัน
พระอาทิตย์ตกไปในน้ำถูกต้อง เฮ้ยพี่เอิร์ธอยู่ไหนอะ ไหน พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอยู่ไหน นะครับโอ้ตอนนี้เรากำลังจะมา ถือว่าบรรยากาศดี โอ้ไอ้5 โมงจะครึ่งแล้วครับ
เรา ลงเล่นน้ำกี่ชั่วโมงกันนะ
เราจะอยู่จนปิดหาดใช่ไหม
แต่พี่จังลงไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่ไม่ ใครมาถ่ายที่ของผม
กี่ชั่วโมง
จะอยู่จนปิดหาดไหม
นี่อันนี้เด็กหอวัง
ปิดเลยก็ดี
แต่เราจะอยู่ปิดหาดไม่ได้หรอกงูยักษ์อยู่ มีคนตามอยู่ ไปไป
ไป
ไปเร็วไปเร็วเราไปปิ้งย่างกันต่อเร็ว
ขึ้น ไปเร็ว bye bye ทะเลกันเร็ว
ไปเด็กๆไปแล้วกุ้ง
บายบาย
bye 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 ทะเลครับไปเร็วเฮ้ย bye bye ทะเลโอ้ silhouette เอ้ยโอ้ไอ้ตรงนี้มันเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไปทางนี้ มันจะ silhouette ไงเนี่ยมันจะ silhouette อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องพักของเรานะครับที่อยู่ติดริมทะเลเลย นี่เป็น2 ห้องแล้วครับ และเราอยู่นี่ทะเลของเรานี่ ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่ผมว่าโอเคนะ ถือว่าดีเลย คุณแม่ว่าดีไหมครับ ที่ภูสิงห์นี่ว่าดีที่ภูสิงห์นี่ดีไหม
ดีค่ะอุ้ยสามีส้ม
โอเคนะ
ใส่สีส้มเลย
เออโอเคนะ เพราะว่าโอเคอยู่อ่ะเนี่ยครับมันก็มีลานของเราตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะนั่งกินอะไรกันตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวจะพามาดูครับนี่ โอ้มันเป็นเวิ้งเลยนะครับ นี่มันเป็นเวิ้งเลยเห็นไหม โอ้โห นี่ โอ้โหแล้วเพลงนี่กำลังมันเลย นี่เพลงตรงนี้กำลังมันนี่คือแบบว่าแท็กได้เลยนะ แท็กกันได้เลย โอเคสวย เรือเสียงดังเหรอ อ๋อเรือเสียงไม่ดังแล้วเนี่ยเรือ
พ่อเราเก่งจัง พ่อเราเก่งนะปุ๊บ ปุ๊บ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 
ปืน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 
เอ้ย
ทุ่ม 15แล้วตอนนี้ก็นี่นะครับ รอจุดไฟอยู่
อันนี้คือครึ่งชั่วโมงแล้วเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงแล้ว ก็
กูกินหอยอิ่มแล้วตอนนี้
กินหอยจนหมดไปถุงนึงแล้ว
แล้วแบบว่า จะได้ตัดกำลังไปก่อน
นี่เลย
อันนี้เป็นเตานะครับเป็น
พี่อัดเลย
เริ่มแล้วก็โอเคนะทรงเริ่มมาแล้วตอนนี้ ทรงเริ่มมา เราก็กินหอยรอไปก่อน อันนี้ก็คือ
ครับนี่
เริ่มเห็นทีท่าว่าจะได้กินแล้วครับตอนนี้ ตอนแรก จุดไฟอยู่ตั้งนาน
ใช้เวลา
เกือบชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะแล้วดูตรงนู้นเขาเลิกแล้วอ่ะเขากินจนเลิกอ่ะ <laughs> เรายังแบบเอ๊ะแม่งไฟไม่ติดตี
ระวังมีด
ตอนแรกจะไปจ้างเขาย่างด้วยตรงนั้นนะ ขอย่างหน่อย ตอนนี้น้องอิดกำลังง่วงใช่ไหม <laughs> โอ้แสบตาใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวนี่นะครับนอนอยู่ริมทะเลนะ โอ้
ดูสวด้วยสวเปิดงานให้กินของให้สวกินของถูกก่อน
นี่ครับ
เปิดงาน แล้วของแพงเอาไว้ดึกๆ
นี่นะครับ
สวไม่อยู่แล้ว
บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าชิว
แล้วก็กินไม่ได้แล้ว
ๆชิวๆนะครับ น้องอิดก็ง่วงนอนแล้วด้วย
คงตี เลือกปลา
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนพี่จัง
ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพาน เขาเรียกว่าอะไรสะพานอะไรอ่ะเหมือนสะพาน
สะพาน สะพาน
อะไรสักอย่างนะตอนเช้าน่าจะสวยนะ
เออ
ใครกล้ากระโดดน่ะ
ตกปลาหมึกใช่ไหม
เหมือนจะตกปลาหมึกแต่คงไม่มีอะไรให้ตกอ่ะตรงเนี้ย
กล้ากระโดดเปล่า
มันไม่มีไฟล่อไงต้องมีไฟล่อ
แต่มันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยขาสั่น <laughs>
สะพาน
ปึ๊บ
กลัวเลย
นี่นะครับ
พี่ดีจ้าหันมา
ก็เป็นสะพานนี่มีไฟด้วยนะ
รอบๆหน่อยข้างขวาเราข้างซ้ายเราเป็นอะไร
เนี่ยมีไฟด้วยนะ
ที่มีบ้านบ้านนี่เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
เราจะมีโฮมสเตย์นะครับที่เหมือนจะเป็นแบบโฮมสเตย์ยื่นลงไปในน้ำเนาะเป็น
อยากเดินไปฝั่ง
อันนั้น
สีสี
นู้นอ่ะ
อันละร้านอาหารที่เขาถ่ายทีวีปะที่ถ่ายหนังปะ
ไม่รู้ร้านอะไรอ่ะ
ขาวๆน่ะดีจังเห็นปะ
ก็เราอยากเดินไปนู่นเดินเข้าไปได้ไหม
ได้นะ
ไปปะล่ะ
ทรายมันละเอียดเหมือนหาดน้ำใสไหม
ไปเล่นมันสองน้ำนี่อ่ะ
ดีจ้าหันโบกมือหน่อย โอเค
นี่นะครับเช้าวันที่10วันอาทิตย์เนาะ
เห็นแต่หัว
อันนี้ถือว่าโอเคนะครับภูสิงห์แคมป์เนาะ ก็แนะนำเลย เราก็ไม่เคยมานะก็ถือว่าดีนะ ทะเลก็ไม่ทะเลไม่เหม็นนะครับแล้วถือว่าน้ำก็ใสใช้ได้เลยนะ สังเกต นี่นะครับ คนที่คิดว่านี่ที่ไม่เคยเห็นทะเลก็
ไหนบอกว่ายน้ำเก่งสุดไม่ใช่เหรอไม่จริงอ่ะ
ยังสนุกได้ นะ ก็ยังดีเนี่ยนี่ครับดีนะบรรยากาศ น้องอิดครับ น้องอิด bye bye หน่อยเร็ว นี่ครับน้องอิดก็
บายบาย
ยังไม่ให้ลงเล่นนะ กำลังมองอยู่น้องอิด นี่ครับเป็นชายหาดของเรา
พูดเก่งครับ
ภูสิงห์แคมป์รีสอร์ทใช่ไหมครับ แสมสารใช่ไหมจังหวัดอะไร
จังหวัดระยองครับ
อ่า เดินบุรี
วันนี้วันอาทิตย์ที่10นะครับ
อยู่ชลบุรีอ๋อแล้วเราตอนนี้เป็นเวลากี่โมง7 โมงกว่าๆไม่เห็นพูดเลยแล้วโดดลงไปเร็ว แรงๆ
อิดเล่นน้ำไหม กระโดดลงมาเลยน้องนะ
แล้วร้าน ทำไม
ทำอะไรอยู่ครับ
เอารองเท้าออกมาได้ไหมก่อนยังไงอ่ะ ไหนดูคนเล่นน้ำทะเลสิ เดี๋ยวดิถ่ายวิดีโอเอง
น้องอิดครับเล่นอะไรแล้ว
อ่ะ โดดดิเอก
ไปเอาแบบว่า อะไรอะไรชูมือดิ ชูมือดิ ชูมือดินี่นี่นี่
เอาใหม่เปล่า
เรากำลังจะไป
ซื้อของ
ซื้อของฝากนะที่ว่าเป็นของฝากของแห้งแล้วก็ของสดร้านอะไรสักอย่างแบบว่า
เราจะซื้อกุ้งมังกรกินไปสัก500 ตัว
นีโอกำลังจะพาเราไป คือนี่50 บาทหมดยังถามกันนี้แต่คือซื้อกุ้งมังกรอะ
เอายังไม่หมด
เติมเน็ตหมดแล้วโอ้โห50 บาทนี่จะเอามังกรมังกุ้งมังกร กิ้งกงกิ้งกือโอ้โห กินก็มากกว่าคนอื่นนะเมื่อวานน่ะ
โอ้ยน้อยที่สุดเลย
นะครับเรากำลังจะไปนะ ไหนแม่จะเอาอะไรครับ
ไปนะ
ฮะ
ฮะ
จะเอาอะไร
เปล่า เอ้ยนี่ปลา ไม่เคยกินเนี่ย เดี๋ยวดูเนี่ย 50 บาท เดี๋ยวแวะกลับไปแสมสารอีกรอบนึง เดี๋ยวแวะกลับไปโอ้บอกนิดเดียว 5 โลเราไม่รู้เราขับรถ
อุ้ยนี่แหละที่เราชอบ
ตอนนี้เรากำลังมาดู สุวรรณภูมิครับถนนข้างสุวรรณภูมิใช่ป่ะน้องอีด เรารอดูเครื่องบินขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ป้าบอกเขาสิ
ใช่ไหม ใช่ครับใช่ไหมลูกนะ โอ้นี่เรากำลังรอจอดดูอยู่นะอันนี้ก็เป็นนี่ครับ
เราเลยเซ็นทรัลวิลเลจมาแล้วใช่ไหม
เลยมาแล้วสิ นี่นะ
ไม่ได้ไปเดิน
เราก็รออยู่ในรถ เราจะรอดูเครื่องบิน น่าจะไม่รู้ว่าเครื่องบินจะขึ้นหรือเปล่านะตอนไม่รู้อ่ะจะรอดูเขาจอดรอดูเยอะอ่ะเอาดี เราก็เลยต้อง ตามสไตล์เราแล้วไม่เคยมาก็ต้องจอดดูกันหน่อย เดี๋ยวไปดูกันครับรอดูว่าจะขึ้นเปล่านี่ว่า <laughs> ซีวิกก็จอดเลยป่ะ ก็ต้องจอดดูไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยนี่ไงกำลังขึ้นเร็ว นู่น
มาดูอะไร ดูเครื่องบิน กลับและ
นั่งรถกลับกรุงเทพหลังจากเที่ยวพาไปเที่ยวทะเลมาแล้ว
กลับกรุงเทพ ใช่ แล้วก็ถือว่าโอเคนะถือว่าสนุกอยู่
ก็สนุกอยู่นะ
ได้เล่นทะเลทั้งเย็นทั้งเช้านะครับ แล้วก็ค่าที่พักก็ไม่แพงเท่าที่ควร
ตอนเช้าเรือจอดเต็มไหม เพิ่งไปว่ายน้ำข้ามเกาะมาเหนื่อยเลยต้องนอนแล้ว
บรรยากาศดี คือ
เรือจอดเต็ม เรือเต็มหาด
ตอนแรกจะไปดำน้ำนะแต่แบบว่ามันน่าจะแน่นไปอะ
มา จะ6 โมงแล้ว
เราก็เลยบอกว่าให้มันหลวมๆหน่อย
งาน6 โมงแล้วคนก็ลงเรือ
ตอนเช้าก็มาเล่น น้ำ หน้าเขาเรียกว่ารีสอร์ทหรู ชื่อภูสิงห์ไม่น่าจะหรูแล้วนะชื่อภูสิงห์ชื่อโบราณมากแต่เป็นรีสอร์ทเก่าแต่ก็โอเคพอนอนได้แอร์เย็นโอเคก็จบละ
แอร์
บรรยากาศดีตื่นเช้ามา
แอร์ดังไหมนิดนึงเสียงดังโอ้โอ้โอ้
ดังน้อยกว่าเอิร์ธกลนะจริงๆนะทั้งกลทั้งไอทั้งจามซึ่งโคตรรำคาญเลยคนทุกคนก็ตื่นหมดอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็เลยแบบ ทีหลังรู้ว่าจะพามาอีกหรือเปล่านะ
เออ
ทำให้คนอื่นมา
ไอตอนไหนอะ
น่าเบื่อมากเลย
ไม่จริงอะ
โอเค
เคยไอก็ไอเหรอจุ
เดี๋ยวเราก็ปิดทริปนะครับ
ไอยังไง
ปิดทริปมาทะเลครั้งแรกของอิทเอิร์ธ ซึ่ง ครั้งต่อไปนี่ต้องพิจารณาก่อนนะว่าใครจะได้มาอีก
คนต่อไปพี่เอิร์ธได้มาแน่
นะครับบ๊ายบาย
มาจาก